สบายดีเนาะไอ้นอสายปืนแม็กมานนี้มาดีวิวปืนแม็กเห็ดม่ยิงดูงใหญ่ยิงดูงแา่พอได้หาอยู่หากินตามภาษาบ้านเนาะเขาโควงไก่กับประมาณนี้สไตล์กำข้อโบราณ ไอ้น้องที่กำลังศึกษากะกำลังอยากเห็ดเห็ดไปใส่เองเห็ดกระดุมตะวังตนี่เด้ออูตาดบอดหย่อนไลยปืนทพิบาทนีถอดให้เบิ่งเนาะ còn có mi xăm này nọ, xuống này, button thang nữa, thằng thang, sức tập, ngay ngay, còn thưa thưa mà, mà chẹt, ngay, ngay style ngôn nội ได้กันง,ง่ายๆทำน็อตยับตัวนี้ตัมนี้เสียวกาไปเหตุมือเดียวเหตุเน,นี่เยเดี๋ยวตัวนี้ กอบเขาได้กรสิเป็นประมาณนี้ไอ้หน้องเลยสายงมหน่อยแต่ว่าคันเฮ็ดกะบระวังเน่เฮ็ดถ้ามันแจบมันจำตัวนี้เห็ดถ้ามันแจบกันเฮ็ดถ้ามันสนิทตัวเฮ็ดถ้มันเพียงกันพอเพียงนต่กลุนมันแตกสี่เซนต้าระว,วังไอ้หน้องสายทีมาเฮ็ดใหม่อยากศึกษานเนาะกรสินนี่ประมาณนี้เนาะจีบพอขอบใจที่เขามาเบิง่ง